สวัสดีค่ะ วันนี้เอ่อเราจะมาเล่าเรื่อง ซี ที สแกนหรือ X-ray คอมพิวเตอร์นะคะ เราไป ซี ที สแกนจมูกมา เพราะว่าเราจะต้องผ่าริดสีดวงที่จมูกสองข้าง ที่เราเคยเล่าให้ฟังว่าเราเป็นริดสีดวงที่จมูกสองข้าง ตอนนี้หมอนัดผ่าแล้วนะคะ ก็คือว่าเราต้องไปทำ ซี ที สแกนก่อน วันตอนนี้ได้วันแล้ว แล้วเราก็จะมาเล่า เพราะไปทำมาแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เอ่อก็ พอไปถึงเราก็ยื่นบัตรอะไรเรียบร้อยแล้ว คุณหมอก็ให้เตรียมตัว ตอนแรกเราเข้าใจว่า ซี ที สแกน เราต้องได้ฉีดสีหรือสารสารทึบอะค่ะเข้าไป แต่ว่าถ้าเป็นการผ่าจมูกนี่เราจะไม่ได้ ไม่ได้ฉีดสีนะคะ เพราะว่ามันจะอยู่โครงหน้านี้ เราจะไม่ได้ฉีดสีเข้าไปค่ะ เราจะ ซี ที เฉยๆ แล้วถึงเวลาเข้าไป คุณหมอก็เรียกเข้าไปข้างในห้องนะคะ มันก็จะเป็นเครื่องอุโมงค์ ที่เราต้องนอนกัน เพราะว่าก็คือสรุปแล้วเราไม่ได้ฉีดสีนะ คือคนที่ผ่าไซนัสหรือผ่าอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้ไม่ไม่ ซี ที สแกนไม่ต้องฉีดสี อ่า เราจะเล่าให้ฟังเวลาที่เข้าไป พอถึงเวลาเข้าไปเราก็ คุณหมอให้นอน ที่แท่น ที่มันจะเป็นเหมือนเตียงนอนแต่เป็นแบบขนาดพอดีตัว แล้วเข้าไปเสร็จปุ๊บเขาก็ล็อกล็อกคอล็อกอะไรเข้าไปในอุโมงค์นะคะ ไม่ต้องกลัวก็คือแป๊บเดียว อ่า เครื่องก็จะโยกเข้าโยกออกแล้วก็จะเป็นแบบเหมือนเครื่องหมุนๆแน่น อ่า ก็ทึบๆหน่อย ก็ไม่มีอะไรมาก โชคดีที่พวกเราไม่ต้องฉีดสีนะคะ ซี ที สแกนออกมาก็ วันนั้นยังไม่ได้ฟังผล เพราะก็รอหมอนัดฟังผลอีกที ตอนนี้ฟังผลเรียบร้อยก็คือว่าเรามี อ่า ก้อนไซนัสที่ด้านซ้ายฝั่งนี้ ดังตรงแก้มข้างหนึ่งก็คือไซนัสเรื้อรัง แล้วก็ริดสีดวงสองข้างตรงนี้ คือเราจะต้องผ่า วัน อ่า วันที่สิบสามของเดือนกรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าอีกทีว่าวันผ่าเป็นยังไง วันนี้เอาเรื่อง ซี ที สแกนไปก่อน เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ค่ะ ไม่น่ากลัวค่ะ อ่า ของเราไม่น่ากลัวเลย เพราะว่าการเข้าไปก็คือไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดไปก่อน ตอนแรกเรากลัวมาก เพราะว่าไม่กล้าทำ แล้วก็โทรหาคนนั้นคนนี้ <laughs> ตอนนี้โอเคผ่านมาแล้ว ผ่านมาด้วยดี เข้าไปก็ไม่มีปัญหาอะไร แป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะ เข้าเครื่องอุโมงค์แป๊บเดียว แล้วก็โชคดีที่เราผ่า ผ่าตัดช่วงบน เราจะไม่ได้ฉีดสีสารทึบ แล้วก็โอเคเข้าไปปกติเลย แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนชุดด้วยนะคะ เข้าไปก็คือ เอ่อ ออกมาก็ ออกมาจากที่สแกนอาจจะมึนงงหน่อย เพราะว่าเราหายใจไม่ออกกันอยู่แล้ว แล้วก็เข้าไปที่แคบ ออกมาก็ค่อนข้างจะงงๆนิดนึง เดินเซๆนิดนึง แป๊บนึงอะค่ะ ได้พักแป๊บนึงเดี๋ยวก็ดีขึ้น ไม่ต้องกลัวนะคะ ซี ที สแกนในการผ่าริดสีดวงจมูกก็คือไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจที่ดี ถ้าใครจะได้ผ่าก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องราวที่เราไปผ่ามาเป็นยังไงในคลิปหน้านะจ๊ะ วันนี้มาเล่า มาแชร์ประสบการณ์ ซี ที สแกน หรือ เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์จมูกให้ฟังประมาณนี้นะคะ ถ้ามีประโยชน์ฝากกดติดตามช่อง Rabbit ห้าเจ็ด ด้วยนะคะ ก็จะแชร์เรื่องสุขภาพนี่แหละค่ะที่ตัวเองผ่านประสบการณ์มา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ เอออาจจะมีรูปให้ดูวันไป ซี ที นะคะ ท้ายคลิปค่ะ